เด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนิน ที่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางเดือนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่อยู่ของนายชำนาญและนางแอ้วศรีนิน นางแอ้วได้ตั้งครรภ์ลูกอีกคนหนึ่งแล้วก็คลอดเป็นลูกผู้หญิง เมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2523 ตั้งชื่อว่าอุรารัตน์ เมื่ออายุได้3 ขวบกว่าสัญญาณของการระลึกชาติได้เริ่มขึ้น เธอจำได้ว่าชาติก่อนเธอคือเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์ พ่อชื่อชีแม่ชื่อเนืองลิ้มสวัสดิ์ บ้านของพ่อแม่ชาติก่อนอยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่ ชาติปัจจุบันประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้น ชาติก่อนที่เกิดเป็นเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์นั้นเธอเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2506 แล้วก็ตายไปเมื่ออายุได้8 ขวบ สาเหตุของการเสียชีวิตในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2514 เนื่องจากวันนั้น เด็กหญิงยุวดีไปอาบน้ำที่ลำห้วย ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นัก ครั้นขึ้นจากน้ำเกิดอาการอ่อนเพลียใจสั่นคล้ายจะเป็นลม แต่ก็เดินมาถึงบ้านจนได้ ถึงบ้านได้ก็เรียกแม่ให้ช่วยอุ้มไปนอนเพราะไม่มีแรง แม่ตกใจ รีบอุ้มเด็กหญิงยุวดีไปนอนพักใต้ถุนบ้าน จากนั้น เด็กหญิงยุวดีก็สิ้นสติหมดลมหายใจ เนื่องจากหัวใจวาย เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ช่วยเหลือไม่ได้เลย หลังจากตายแล้วจิตวิญญาณของเด็กหญิงยุวดีได้ไปสวรรค์ เธอเล่าว่าได้ไปอยู่กับท่านแม่และพี่ๆอีก4 คน สภาพบนสวรรค์นั้นมีอากาศเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาว ไม่มีฝน อากาศสว่างไสวตลอดเวลา เป็นความสว่างไสวแบบเย็นตาทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงอาทิตย์เหมือนในโลกนี้ บ้านที่อยู่กับท่านแม่และพี่ๆบนสวงสวรรค์กว้างขวางใหญ่โต มโหฬารสวยงามวิจิตรการตาเป็นสีชมพูใสทั้งหลัง หลังจากอยู่ในสวรรค์เป็นเวลาสั้นๆ เวลาในโลกมนุษย์นาน9 ปี เด็กหญิงยุวดีก็มาเกิดใหม่เป็นเด็กหญิงอุรารัตน์ เมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 23 และขณะอายุได้3 ขวบกว่า ก็ระลึกในอดีตชาติของตนได้ เด็กหญิงอุรารัตน์บอกเล่าให้พ่อแม่ปัจจุบันฟังว่า ชาติก่อนเธอเป็นใคร พ่อแม่ชื่ออะไร แต่ พ่อชำนาญและแม่แอลไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริง คิดว่าเป็นคำพูดเพ้อเจ้อ กระทั่งวันหนึ่งนายชีพ่อในชาติก่อนเดินผ่านบ้าน เด็กหญิงอุรารัตน์ได้วิ่งเข้าไปหาเรียกพ่อชีอย่างดีอกดีใจ นายชีเองก็แปลกใจจึงพูดคุยกับเด็กหญิงอายุประมาณ3 ขวบกว่า ปรากฏว่าเด็กหญิงอุรารัตน์พูดถึงอดีตชาติของเธอตอนเกิดเป็นเด็กหญิงยุวดีได้ถูกต้องทุกอย่าง ต่อมานายชีให้นางเนืองมาพิสูจน์อีก โดยแกล้งเดินผ่านหน้าบ้าน เด็กหญิงอุรารัตน์ก็จำได้แม่นยำ รีบเข้าไปหา กอดแม่ชาติก่อนแล้วเรียกแม่เนืองทั้งๆที่ไม่เคยได้พบหน้ากันมาก่อนเลย คราวนี้ ทั้งพ่อแม่ในชาติก่อนและพ่อแม่ในชาติปัจจุบันต้องพูดจากันเรื่องการระลึกชาติได้ของเด็กหญิงอุรารัตน์ ขณะเดียวกันเด็กหญิงอายุ3 ขวบกว่า ได้รบเร้าให้พ่อชีพากลับบ้านเดิม พ่อแม่ทั้ง4 คนจึงตกลงใจที่จะพิสูจน์ความจริง เมื่อทุกคนพาเด็กหญิงอุรารัตน์ไปยังบ้านนายชี นางเนือง เด็กก็จำได้ทุกอย่างตั้งแต่บ้านหลังเก่าแบบเรือนไทยโบราณ ใต้ถุนสูงที่เธอเคยอยู่ในสมัยเป็นเด็กหญิงยุวดี นอกจากนี้เธอยังจำของใช้ส่วนตัว เช่นเสื้อผ้า ของเล่น ปิ่นโตใส่อาหารไปโรงเรียน และเมื่อพบญาติพี่น้อง เธอก็จำได้หมดทุกคน ยกเว้นน้องที่เกิดมาภายหลังเมื่อเธอเสียชีวิตไปแล้ว มีการพิสูจน์ขั้นสุดท้ายด้วยการนำรูปถ่ายของเด็กหญิงยุวดี เอามาปนเปกับรูปถ่ายของเด็กวัยเดียวกัน แล้วให้เด็กหญิงอุรารัตน์เลือก ก็ปรากฏว่าเธอหยิบรูปถ่ายของเด็กหญิงยุวดีขึ้นมาทันที และบอกว่านี่คือตัวเธอในชาติก่อน พ่อชีแม่เนืองถึงกับน้ำตาร่วงด้วยความตื้นตันใจที่ได้พบกับลูกในอดีตชาติของตนอีกครั้ง เด็กหญิงอุรารัตน์จำสถานที่ที่ลำห้วยที่เธอไปอาบน้ำก่อนเสียชีวิตอย่างกระทันหันได้อย่างแม่นยำ และยังนำไปดูที่ฝังศพของเธอในสวนยาง ไม่ห่างจากบ้านเดิมเท่าไรนัก ณ ที่ฝังศพ มีฝาคอนกรีตปิดหลุมศพ มีชื่อเด็กหญิงยุวดี ลิ้มสวัสดิ์ อยู่บนฝาคอนกรีตชัดเจน ศพได้ถูกนำขึ้นมาเผาหลายปีแล้ว ที่น่าอัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเด็กหญิงอุรารัตน์อย่างระลึกชาติได้อีกชาติหนึ่ง คือก่อนที่เธอจะมาเกิดเป็นเด็กหญิงยุวดี เธอได้เกิดเป็นเด็กหญิงเช่นกัน แต่จำชื่อตัวเองและพ่อแม่ในอดีตนั้นไม่ได้ เนื่องจากเป็นเวลานานมาก เธอจำได้ว่าพ่อแม่ของเธอในชาตินั้นมีฐานะค่อนข้างยากจน เธอมีอายุ10 ขวบแล้ว ยังไม่ได้เข้าเรียนหนังสือ และก็ตายตอนมีอายุได้10 ขวบกว่าเท่านั้น เด็กหญิงอุรารัตน์จำได้แม่นยำอีกอย่างหนึ่งคือ หลุมฝังศพของเธอ ในชาตินั้น และเธอได้พาไปดู เป็นหลุมฝังศพเก่าแก่รกร้าง อยู่ด้านหลังโรงเรียนบ้านท่าม่วง อำเภอพุนพิน อยู่ห่างจากบ้านในชาติปัจจุบันกว่า5 กิโลเมตร ต้องเดินฝ่าป่าละเมาะเข้าไปสถานที่ฝังศพในพงรกๆเช่นนี้ หากระลึกชาติในอดีตของตนเองไม่ได้จริง ย่อมไม่มีทางรู้ และพาเข้าไปดูได้อย่างเด็ดขาด เด็กหญิงอุรารัตน์เล่าว่า หลังจากที่เธอตายในชาตินั้นแล้ว เธอก็กลับมาเกิดใหม่เป็นเด็กหญิงยุวดี ลิ้มสวัสดิ์ และเมื่อตายลงอีก จึงได้มาเกิดเป็นเด็กหญิงอุรารัตน์ ศรีนินในชาติปัจจุบัน สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือ เด็กหญิงอุรารัตน์มีญาณพิเศษติดตัวมาแต่กำเนิด สามารถติดต่อพูดคุยกับท่านแม่เพื่อนๆพี่ๆในภพสวรรค์ได้ โดยไม่ต้องหลับตาเข้าสมาธิ ดังนั้นเธอจึงขอให้พ่อแม่ในชาติปัจจุบัน ทำบ้านหลังเล็กๆทรงไทย ซึ่งเธอออกแบบเองตั้งไว้บนชั้นสองของบ้าน เธอบอกว่าใช้เป็นสถานที่รับรองท่านแม่ พี่ และเพื่อน เวลาลงมาจากสวรรค์มาเยี่ยมเธอ เวลาใดที่ท่านแม่เพื่อนๆและพี่ๆต่างภพภูมิมาหา เธอจะขอให้แม่แอ๊วจัดอาหารขนมน้ำและดอกไม้มาต้อนรับ และเธอจะนั่งพูดคุยด้วย แต่ก็ไม่มีใครเห็นตัวท่าน และผู้อื่นซึ่งมาจากสวรรค์ นอกจากเธอเท่านั้น เด็กหญิงอุรารัตน์บอกว่า เธอมักจะไปเยี่ยมท่านแม่และพี่ๆตลอดจนเพื่อนๆบนสวรรค์ ด้วยการนั่งสมาธิ ถอดกายทิพย์ไป ซึ่งเธอจะนั่งสมาธิตอนหัวค่ำ คราวละไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง ขณะนั่งสมาธิ เธอขอไม่ให้ใครรบกวน เพราะทำให้เธอต้องรีบกลับจากสวรรค์ทันที นอกจากนี้เด็กหญิงอุรารัตน์ยังบอกอีกว่า ที่จริงแล้วเธอถึงกำหนดกลับคืนไปสู่สวรรค์ คือตายไปจากโลกมนุษย์ตั้งแต่8 ขวบแล้ว ขณะให้สัมภาษณ์มีอายุ9 ขวบกว่า แต่พ่อชำนาญและแม่แอ๊วขอร้องไม่ให้เธอจากไปเร็วอย่างนั้น เธอจึงไปขอร้องท่านแม่ ขออยู่ในโลกมนุษย์อีกระยะหนึ่ง ท่านแม่สงสารพ่อแม่ชาติปัจจุบัน ที่จะต้องเศร้าโศกเสียใจเมื่อเธอตายจึงยินยอมอนุญาตให้อยู่เป็นมนุษย์ต่อไปอีกในระยะเวลาที่ขอ น่าสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือตั้งแต่เด็กอุรารัตน์ตัวเล็กๆจำความได้ เธอเป็นคนมีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ทุกชนิด ไม่เคยฆ่าหรือทำร้ายแม้แต่ครั้งเดียว เห็นใครฆ่าสัตว์ก็จะเข้าไปขอร้องไม่ให้เขาฆ่า และบอกว่าจะเป็นบาปกรรมติดตัว เพราะทุกคนตายไปแล้วก็ต้องมาเกิดใหม่อีก ทำกรรมดีทำกรรมเลวอย่างไรก็ต้องรับกรรมนั้น เธอยังสอนต่อไปอีกว่า ให้พยายามสร้างแต่กรรมดี ความดีเอาไว้มากๆหมดอายุขัยตายไปเมื่อไร ก็จะไปอยู่ในสวรรค์ แต่ถ้าสร้างแต่กรรมเลวกรรมชั่วมากมาย ตายเมื่อใดก็ต้องไปรับกรรมในนรก ได้รับแต่ความทุกข์ทรมานจนกว่าจะใช้กรรมหมด สำหรับเรื่องความตายนั้น เด็กหญิงอุรารัตน์กล่าวว่า เธอไม่เคยกลัวตายเพราะการตายคือการเดินทางกลับบ้านเดิมนั่นเอง เธอเคยเกิดในโลกนี้ และกลับไปสวรรค์หลายครั้งหลายหนแล้ว การมาเกิดแต่ละชาตินั้น เหมือนการเดินทางมาเที่ยว มาหาความรู้แปลกๆ พอได้กำหนดเวลาไว้ ก็ต้องกลับบ้านเดิมเสียที ไม่มีอะไรน่ากลัวเกี่ยวกับความตาย อันที่จริงเธออยากกลับไปสวรรค์มากกว่าที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ นอกจากนี้ เธอบอกว่าใครที่ฝึกสมาธิจนสำเร็จเข้าขั้นมีตาทิพย์ หูทิพย์ ระลึกชาติได้ก็สามารถติดต่อกับเทวดาชั้นต่างๆได้ อยากไปเห็นสวรรค์ก็ไปได้ สำหรับผู้ที่ปรารถนาพบสวรรค์เป็นที่อยู่อาศัยหลังจากตายแล้ว จะต้องประกอบแต่กรรมดีไม่ทำชั่ว ถือศีลห้าให้เคร่งครัด มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ปฏิบัติได้เช่นนี้ก็จะพ้นจากนรกภูมิ และได้อยู่ในสวรรค์ซึ่งดีประเสริฐกว่าอยู่ในโลกมนุษย์มากมายนัก อย่างเทียบไม่ได้ ปัจจุบันเด็กบางคนอาจเคยรังเกียจสัตว์ด้วยวิธีแปลกๆ เพื่อความสนุกสนาน ลืมนึกถึงว่าแม้สัตว์ตัวเล็กแมลงตัวน้อย ต่างก็รักชีวิตไม่ต่างกับมนุษย์ ถ้าเผื่อเรามีวิบากกรรมต้องเกิดเป็นสัตว์ แล้วมีคนมาทำร้ายชีวิตเราจะชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบ สัตว์อื่นก็เหมือนกับเรา ฉะนั้นผู้มีจิตเมตตาธรรม เอื้อเฟื้อทุกสรรพสัตว์แล้วไซ จะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุข ไม่ว่าโลกนี้หรือปรโลกก็ตาม นี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงอุรารัตน์ ศรีนิน ผู้สามารถระลึกชาติได้ ได้ยืนยันให้เห็นว่าทุกคนที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพื่อใช้หนี้กรรมเก่า จนกว่าจะหมดกรรม ผู้ใดปรารถนาภพภูมิสวรรค์หลังจากความตาย ยังมีโอกาสที่จะกระทำความดีสะสมเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ที่มีลมหายใจอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในกรรมดีกรรมชั่ว ย่อมสายเกินไปที่จะสำนึกได้ หากไปทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกอเวจี เด็กหญิงลัดดาอินทรวิจิตรเยี่ยมนรก ครอบครัวจ่าสิบเอกผาดจุงใจ และนางวงจุงใจสองสามีภรรยาสูงอายุ อาศัยอยู่ณบ้านเลขที่34 ตรอกพญาไม้ ติดกับวัดหลวงตาแพรเยื่อไม้ ทั้งสองได้รับเด็กหญิงลัดดา อินทรวิจิตร ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กหญิงลัดดามีอายุได้เพียง 6-7 ขวบ ทุกเช้าเด็กหญิงลัดดาจะตื่นแต่เช้ามืด จัดอาหารให้ทันใส่บาตร เด็กหญิงลัดดาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความรักของปู่และย่า ภายในบ้านหลังดังกล่าวเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2510 ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับเธอ เช้ามืดวันนั้น เด็กหญิงลัดดา ซึ่งอายุได้ 14 ปี ปกติเธอต้องตื่นขึ้นมาช่วยคุณย่าหุงข้าวปลาอาหาร ให้ทันถวายพระมานานหลายปีแล้ว เมื่อนางวงผู้เป็นย่าเรียก ก็ไม่ได้ยินเสียงขานรับ จึงเดินไปหาหลานสาว พร้อมกับสัมผัสร่างของเด็กซึ่งนอนนิ่งสงบอยู่ นางก็ตกใจจนแทบสิ้นสติเมื่อพบว่า เนื้อตัวของเด็กเย็นซีดและนอนนิ่งไม่ไหวติง เมื่อคลำชีพจรพบว่าชีพจรไม่เต้น จึงเอาสำลีรองจมูก แต่ไม่มีลมหายใจผ่าน จึงรีบนำร่างของเด็กไปโรงพยาบาลสิริราชอย่างเร่งด่วน แพทย์ได้รับไว้และทำการพยาบาล จนกระทั่งเวลา 9:30 น.วันเดียวกัน เด็กหญิงลัดดาก็ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง โดยอาการครั้งแรกที่เธอแสดงออกมาหลังจากฟื้น คืออาการหวาดผวาลนลาน แสดงอาการหวาดกลัวอย่างสุดแรง พร้อมกับร้องตะโกนว่า หนูกลัวแล้วกลัวหนูกลัวแล้วอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย เธอมีอาการตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวตลอดเวลา สิบตำรวจเอกผาด ซึ่งเฝ้าดูแลหลานอยู่จึงพูดปลอบว่า ปู่อยู่กับหนูที่นี่แล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เด็กหญิงลัดดาได้ยินเสียงปู่พูดปลอบเช่นนั้นจึงได้หยุดร้อง สิบตำรวจเอกผาดจึงถามหลานรักของตนว่า หนูกลัวอะไร เด็กหญิงลัดดาได้ตอบทั้งๆที่ยังเหนื่อยหอบว่า หนูเห็นคนรูปร่างใหญ่โตถือไม้กระบอง และมีอีก 4-5 คน หัวโพกผ้าแดงโผล่มาจากหน้าต่าง แล้วเขาก็เอามือบีบคอหนู พยายามจะอุ้มตัวหนูไป หนูกลัวมากตะโกนเรียกปู่ให้ช่วยปู่ก็เฉยไม่ยอมมาช่วยหนูเลย สิบตำรวจเอกผาดได้ยินดังนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ แต่ขณะนั้นเห็นว่าหลานยังอยู่ในอาการเหนื่อย และก็ตื่นเต้นตกใจอยู่ จึงไม่อยากซักไซ้รบกวนหลานสาว ซึ่งได้ปล่อยให้นอนพักผ่อน และแพทย์ก็เข้ามาให้น้ำเกลือในเวลาต่อมา เด็กหญิงลัดดานอนหลับไปจนถึง 15 นาฬิกา แพทย์จึงเข้ามาตรวจอาการอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วจึงให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านได้ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วเด็กหญิงลัดดามีอาการหิวโหย และเมื่อกินอาหารแล้วก็ได้หลับไปอีกพักใหญ่ พอตื่นขึ้นมาอาการต่างๆก็ดีขึ้น สิบตำรวจเอกผาด และนางวงปู่และย่าของเธอ จึงได้ช่วยกันถามถึงความทรงจำอันประหลาดล้ำนั้นอีกครั้ง โดยอาศัยจากบันทึกของคุณปู่ผู้ใจดีของเธอ และเรื่องราวที่หลวงตาแพรเยื่อไม้ ได้สอบถามเธอด้วยตนเอง ชายที่มีรูปร่างลักษณะท่าทางน่ากลัวที่เธอเห็นนั้นโผล่มาจากทางหน้าต่าง ได้ตรงเข้ามาอุ้มเธอออกไปทางหน้าต่างนั้น แล้วบังคับให้เด็กหญิงลัดดาเดินไปในที่ที่เธอไม่เคยเดินผ่านไปเลย เธอเห็นต้นไม้ซึ่งมีรูปร่างแปลกประหลาด ขึ้นอยู่มากมาย มองดูคล้ายกับเป็นป่าขนาดใหญ่พอสมควร และต้นไม้แต่ละต้นนั้นมีหนามแหลมคม มีผู้คนซึ่งล้วนแต่เปลือยกาย พากันปีนป่ายขึ้นไปอย่างยากเย็นแสนเข็ญ แต่ละคนที่ปีนป่ายต้นไม้นั้น ถูกหนามแหลมคมแทง เลือดโสมร่าง มองดูสยดสยองเหลือจะกล่าว คนที่ได้รับความเจ็บปวดจากหนามไม่ยอมขึ้นไป ก็จะถูกคนที่คอยอยู่ข้างล่างเอาหอกแทงก้น จำต้องปีนป่ายขึ้นไปให้หนามอันแหลมคมเกี่ยวแทงได้รับความเจ็บปวด จนต้องร้องลั่นด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส พอไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีนกตัวใหญ่ปากเป็นเหล็กบินโฉบมาจิก ฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆ เลือดสาดชโลมร่างอย่างน่าเสียวสยอง จนเธอเองก็ไม่สามารถทนมองได้อีกต่อไป จึงต้องหลับตาเพื่อจะได้ไม่ต้องพบเห็นภาพอันสุดสยดสยองนั้น ครั้นเมื่อถูกกระตุ้นให้เดินต่อไป เธอจึงลืมตาขึ้นอีกครั้ง และได้พบภาพผู้หญิงผู้ชายหลายคนกำลังถูกมัดร่างยืนอยู่ บนตัวของทุกคนมีกงจักรพัดหมุนวนอยู่ คมจักรที่หมุนอยู่นั้นบาดฟันหัวคนเหล่านั้นจนกระจุยกระจาย เลือดเนื้อสาดกระเซ็น มันสมองไหลทะลัก เด็กหญิงลัดดาแข็งใจถามว่าคนเหล่านี้ทำไมเป็นเช่นนี้ เขาก็บอกว่า คนทั้งหมดที่เห็นในสมัยเป็นมนุษย์เขาเนรคุณ กระทำทารุณกรรมต่อพ่อแม่อย่างสาหัส ลืมผู้ให้เลือดเนื้อและชีวิต จึงต้องได้รับโทษทัณฑ์อย่างที่เห็น จากนั้นได้พาเธอไปถึงบริเวณศาลาหลังหนึ่ง ภายในนั้นมีผู้หญิงเปลือยกายอยู่ พร้อมกับใช้มือที่กุมผ้า ทุบอกตัวเอง แล้วร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เด็กหญิงลัดดาจึงถามว่า ทำไมต้องทุบตัวเองเช่นนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เมื่อสมัยเป็นคน นางได้ทารุณเฆี่ยนตีลูกตนเอง และเลี้ยงลูกด้วยความเกลียดชัง ขาดความรักเมตตาเอ็นดูเลือดในอก จึงต้องได้รับโทษทัณฑ์อย่างที่เห็น เมื่อเด็กหญิงลัดดาเดินต่อไป ก็พบกับชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเธอเคยรู้จักและเรียกชายชราคนนั้นว่าปู่ แต่ไม่ใช่ปู่แท้ๆซึ่งหมายถึง สิบตำรวจเอกผาดชายชราคนดังกล่าวถูกมัดร่างไว้โดยไม่มีผ้านุ่ง มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเฟะจนเยิ้มไปทั้งตัว เมื่อเธอถามก็ได้รับคำตอบจากชายชราผู้นั้นว่า เมื่อครั้งที่ตนยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นั้น ตนได้เบียดเบียนรังแกคนและสัตว์ไว้มาก พร้อมกับขอร้องให้เด็กหญิงลัดดาช่วยด้วย แต่เธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย กระทั่งถูกบังคับให้เดินผ่านชายชรานั้นไป บุคคลที่เห็นต่อมา ก็คือเจ๊กขายปลาที่ตลาดนกกระจอก ซึ่งเป็นตลาดสดข้างบ้านเธอ เจ๊กขายปลาผู้นั้นกำลังถูกมัดนอนอยู่ และที่หัวถูกผ่าออกเป็นสองซี่ ร่างกายผายผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก และได้พบกระทะใบใหญ่มีน้ำเดือดพล่าน ซึ่งมีหัวกะโหลกถูกต้มเคี่ยวแต่ไม่มีไฟ มีคนกำลังถูกเฆี่ยนตีอยู่หลายคน ส่งเสียงร้องโหยหวนน่าหวาดกลัว จนเธอขนลุกขนพอง เพราะภาพที่เห็นเป็นภาพนั้นล้วนแต่หน้าขนพองสยองขวัญอย่างสุดพรรณนาทั้งสิ้น ครั้นเดินผ่านพ้นภาพอันน่าหวาดกลัวไปแล้ว ได้มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มีสำรับจัดอาหารไว้อย่างสวยงามทั้งถาดและถ้วยชามซึ่งมีฝาปิด ล้วนแต่เป็นทองคำทั้งสิ้น ตั้งเรียงรายอยู่ตามสองข้างทางยาวไกลสุดสายตา ผู้ที่นำเด็กหญิงลัดดามาได้ถามว่าเธออยากกินไหม เด็กหญิงลัดดาก็บอกว่าอยากกิน เขาจึงบอกว่าของเหล่านี้เป็นของเธอทั้งนั้น เป็นของที่เธอทำมาร่วมกับผู้ใจบุญท่านหนึ่ง เธอได้ฟังดังนั้นจึงนึกถึงคุณย่าของเธอ คือนางวง ขึ้นมาได้ทันทีเพราะตลอดเวลาเธอ และนางวงได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นกิจวัตร อีกทั้งยังเผื่อแผ่ให้แก่สัตว์น้อยใหญ่ ชายผู้นำทางจึงบอกให้เธอกินได้ ภายในถ้วยชามที่มีฝาปิดมิดชิดนั้นเด็กหญิงลัดดาบอกว่า ได้พบกับอาหารหลายอย่าง แต่ละอย่างล้วนแต่น่ากินทั้งนั้น อีกทั้งยังร้อนๆส่งกลิ่นหอมหวนชวนกินยิ่ง เธอจึงกินจนอิ่มหนำสำราญ อีกทั้งยังได้ดื่มน้ำส้มคั้นรสหวานและเย็นชื่นใจ ไม่ห่างจากตรงนั้นนัก เด็กหญิงลัดดาได้เห็นข้าวสารในตุ่มแก้วเมล็ดโตๆงามๆตั้งเรียงไว้หลายสิบตุ่ม เจอขนมฝรั่ง เจอหัวเป็ดหัวไก่ ซึ่งเธอจำได้ว่าเคยนำมาต้มเป็นอาหารเลี้ยงสุนัข แต่ขณะที่เธอเห็นนั้นมันอยู่ในอ่างทองคำ และได้พบข้าวสุกคลุกเนื้อปลาใส่อ่างทองคำไว้หลายสิบอ่าง ทำให้เธอนึกถึงแมว และพบหนังสือพิมพ์มัดวางเป็นตั้งๆต่อมาเธอก็ถูกพาให้เดินไป จนกระทั่งเกือบถึงกำแพงใหญ่ และเห็นภูเขาอยู่ลึกเลยเข้าไป และได้พบพระภิกษุรูปหนึ่ง รูปร่างเหมือนพระพุทธรูปที่เธอเคยบูชากราบไหว้ที่บ้าน พระท่านได้ถาม คนนำทางว่า โยมจะพาเด็กคนนี้เดินทางไปไหน นำเขากลับไปส่งบ้านเสีย เอามาผิดคน เป็นคนละคนกัน แต่ชื่อเดียวกัน ผู้นำทางนิ่ง พระท่านเมตตามากจึงพูดต่อไปอีกว่า ไหนๆเด็กก็มาแล้ว เปิดโอกาส ให้เขาได้ดูข้างในเสียหน่อยสิ ผู้นำทางยังคงนิ่ง พระรูปนั้นก็เลยพูดเปลี่ยนความคิดว่า งั้นก็อย่าเลย ไม่ต้องให้ดูหรอก ดูเท่านี้ก็พอ อยู่นานไม่ได้ เขายังมีงานรออยู่ทางบ้าน รีบเร่งพาเขาไปส่งเถอะ แล้วท่านผู้อารีหันมาพูดกับเด็กลัดดาว่า จำไว้นะหนู ต่อไปนี้ความชั่วอบายมุขอย่าทำ จากนั้นคนนำทาง ซึ่งดูท่าทางน่าเกรงกลัวมาก เขาก็พูดขึ้นด้วยเสียงขู่ตะคอกว่า อ้าว โดดน้ำลงไปสิ ขณะนั้นปรากฏแม่น้ำสายหนึ่งที่กว้างมากไหลผ่านขวางอยู่เบื้องหน้า เด็กหญิงลัดดาจึงเกิดความกลัว และจนปัญญาคิดว่าคงหมดหนทางกลับบ้านเสียแล้ว ช่วงขณะนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงของพระท่านได้พูดขึ้นว่า ไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เอาเข้ามาอย่างไรก็เอาเข้าไปส่งอย่างนั้นสิ สิ้นเสียงของพระรูปดังกล่าว พลันนั้นเองก็มีนกใหญ่ตัวหนึ่ง ขนสีทอง มีสองขา บินร่อนลงมาหมอบให้เด็กหญิงลัดดาขึ้นนั่งบนหลัง แล้วก็บินพากลับ โดยบินผ่านกลุ่มผู้หญิงซึ่งมีรูปร่างหน้าตางดงาม ซึ่งลอยอยู่กลางอากาศ ทุกคนต่างร้องทักเธอเซ็งแซ่ไปหมด และมีอยู่คนหนึ่งได้ร้องบอกว่า หนู แล้วมาเที่ยวใหม่นะ เมื่อผ่านพ้นจากกลุ่มหญิงงดงามเหล่านั้นแล้ว เด็กหญิงลัดดาก็นึกเสียดาย อยากจะเห็นภาพอันงดงามเช่นนั้นอีก แต่คนนำทางซึ่งกำลังลอยอยู่ข้างๆ นกตัวที่เธอนั่งอยู่ก็ลอยตามด้วยความเร็วทัดเทียมกับนกตัวนั้นบิน ได้พูดขู่เธอว่า อย่าเหลียวกลับไปดูนะ ขืนเหลียวกลับไปมอง จะแทงให้ตาย เด็กหญิงลัดดาจึงเกิดความหวาดกลัว ไม่กล้าเหลียวกลับไปมองอีก ไม่นานนักก็มาถึงบ้าน คนนำทางจึงบอกว่า มาถึงแล้ว เด็กหญิงลัดดารีบลงจากหลังนก ด้วยความหวาดกลัว รีบวิ่งเข้าบ้าน ปากก็ร้องตะโกนว่าหนูกลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย จนกระทั่งฟื้นขึ้นมา เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ เด็กหญิงลัดดาไม่ได้มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่อย่างใดเลย อีกทั้งไม่เคยอ่านหนังสือมาลัยสูตร และไม่เคยแม้แต่จะฟังพระเทศเกี่ยวกับเรื่องราวแห่งนรกซึ่งไม่มีความรู้เป็นพื้นฐาน ถึงขนาดสามารถผูกเป็นนิยายแบบคัมภีร์ศาสนา ราวกับนักเทศผู้เชี่ยวชาญได้เช่นนี้